เอามาดูที่ว่า สิ่งที่ทรัมป์ทำกับยูเครนนี่นะครับ ไม่มีใครรับได้ นะครับแล้วยิ่งการตัดสินใจแทนเนี่ย นะครับโดยยกเหตุผลอย่างเดียวคือเรื่องของการสร้างสันติภาพไม่ต้องการให้นาโต้มีปัญหากับรัสเซีย อยากให้ยุติเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ต้นเหตุของปัญหาที่ยูเครนจะเป็นสมาชิกนาโต้ก็ จะไม่มีทางได้เป็น นะเพื่อให้ปัญหาทั้งหมดจบฟังดูดีมากเลยครับว่าแสดงว่านี่ครับทำเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับ กับเรื่องนี้ เพราะต้องการให้ ความขัดแย้งจบลงโดยเร็ว ฟังดูดีมากๆ แต่วันนี้สิ่งนึงที่พอทำให้เราเคลือบแคลงสงสัยคืออะไรครับ กรณีของอะไรครับ ของอิสราเอล กับกาซา มันก็เป็นกรณีเดียวกัน ก็เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก Deep State Deep State ก็คือกลุ่มไซออนิสต์ นะครับที่มีอิทธิพลอยู่เหนือการเมืองอเมริกา และสถานการณ์นะครับระหว่างยูเครนกับกาซานี่คือแทบจะเป็นหนังเรื่องเดียวกัน แต่ทำไมการปฏิบัติมันแตกต่างกันเหลือเกิน นะครับวันนี้การที่ อิสราเอลสร้างความเสียหายกับกาซาอย่างไร้ความปราณีแบบนี้ ทำไม ทำไมอเมริกาไม่ จัดการ แล้วก็ตัดสินแบบเดียวกับที่ตัดสินยูเครน นะครับ นะแล้วแถมยังจะย้ายชาวปาเลสไตน์จากบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองให้กลายเป็นผู้อพยพ เห็นไหมครับ เออ ถ้าเกิดว่านะครับ ทำจริงใจต้องทำพร้อมกันในทุกที่ ไม่ได้ทำแค่ที่ยูเครนที่เดียว มันมีความขัดแย้งอีกหลายแห่งนะครับ อ่ามันมีความขัดแย้งอีกหลายแห่งบนโลกวันนี้ใช่ไหมเราก็รู้อยู่ว่า มีความขัดแย้งทั่วโลกเลย ถ้าทำจะทำจริงๆต้องทำให้ทั่วทั้งโลกเอาเพิ่งได้หมื่นสองนะพี่น้องอย่าเพิ่งนิ้วอย่าเพิ่งหงิกครับเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ปัญหาที่เราต้องหยิบมาเทียบกันก่อน ว่าเหตุการณ์ในกาซากับเหตุการณ์ที่ยูเครน นะครับ นะว่าทำไม อิสราเอลยาฮูถึงกล้า นะครับกับทำกระทำการรุนแรงกับพี่น้องปาเลสไตน์นะครับ กับเซเลนสกี้ทำไมถึงกล้าที่ท้าทายอำนาจรัสเซีย จนนำไปสู่การสู้รบ นะครับ นะครับเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามตอนนี้สองพันยี่สิบห้าก็ประมาณสามปี นะครับ นะสองสามสองสี่สองห้า นะครับนะดังนั้นเหตุการณ์ความวุ่นวายของโลกนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าโลกเริ่มรู้ความจริงแล้วว่าเบื้องหลังการเมืองอเมริกาคือ Deep State ครับ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ก็ใช้วิธีการสร้างความวุ่นวายแล้วก็ยึดครอง แล้วก็กอบโกยตักตวงทรัพยากรนะครับในกาซาวันนี้เรารู้แล้วว่าแหล่งพลังงานมหาศาลอยู่ใต้แผ่นดินที่ชาวปาเลสไตน์อยู่นั่นคือฉนวนกาซา การเข้าไป ใช้ยูเครนเพื่อจะจะทำให้รัสเซียอ่อนแรงลงเพื่อจะเข้าแทรกแซงเพราะอะไรครับ รัสเซียมีแหล่งพลังงานมหาศาล โลกต้องการพลังงาน ใช่ไหมครับต้องการทรัพยากรต้องการแร่หายากซึ่งวันนี้มีอุดมสมบูรณ์อยู่ในรัสเซียและในยูเครน วันนี้ อเมริกาบอกว่าถ้าเกิดว่า จะให้สนับสนุนต่อ ต้องเอาเงินมาใช้หนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นะครับการช่วยเหลือไปสามแสนกว่าล้านแต่ให้ใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยห้าแสนล้านตัวนี้นะครับยูเครนก็ลำบากมากพออยู่แล้ว ก็เสนอเงื่อนไขไปที่ยากที่จะทำได้ ใช่ไหมครับเพื่ออะไรเสนอเงื่อนไขไปที่ไม่ต้องทำ นะผมทราบนะดูแล้วว่าวันนี้บรรดาที่ปรึกษา นะของทรัมป์เนี่ย รู้แล้วว่า ประเมินสถานการณ์ผิด อเมริกาประเมินสถานการณ์ผิดว่าการที่ใช้ยูเครนนะมาเป็นเหยื่อล่อเนี่ยมันล้มเหลวแล้วก็สงครามครั้งนี้อเมริกาขาดทุนแน่นอน รัสเซียแข็งแกร่งกว่าที่คิดเยอะ ไม่ได้จะเอาชนะได้ง่ายๆดังนั้นจึงเป็นแผนการที่เชื่อว่าน่าจะทิ้งยูเครนมากกว่า นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะรวบรวมกำลัง ไปสร้างปัญหาที่อื่น นะครับแล้วก็โยนภาระนี้ให้ยุโรปไป นะครับถ้าสู้ต่อมีแต่เปลืองตัวแล้วก็สงครามครั้งนี้ขาดทุน อันนี้นักที่ปรึกษาทรัมป์ก็น่าคงจะแนะนำแล้วว่าอเมริกาพลาดมากประเมินรัสเซียต่ำไปนิด นี่นะครับ เอาฉะนั้นถ้าเรามาวิเคราะห์โดยนามของมาร์คพิทบู ก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นละครลวงโลกทันทีถ้าทรัมป์ นะครับคิดแต่จะสร้างสันติภาพในยูเครนแต่ไม่คิดจะสร้างสันติภาพในกาซาหรือแม้กระทั่งในตะวันออกกลางในซีเรีย ในไต้หวัน นะครับ มีความขัดแย้งอีกในหลายภูมิภาคของโลกนี้ นะครับ ถ้าเกิดอเมริกาจริงใจอันดับแรกเลยครับ ต้องหยุดเนทันยาฮู แล้วก็ถอนกำลังออกจากกาซา เพราะสิ่งนี้อเมริกาทำได้เลยไม่ต้องรอใครใช่ไหมครับหยุดการสนับสนุนอิสราเอลเพราะการสนับสนุนอิสราเอลเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าการสนับสนุนยูเครนก็เป็นเงินกระเป๋าเดียวกัน แล้วทำไมล่ะถ้าเกิดต้องการสันติภาพจริง มันก็ควรจะต้องหยุดทั้งสองที่ไม่ใช่หรอครับ รวมทั้งในซีเรียด้วย เออโอ้ยเพิ่งหมื่นเจ็ดเองอ่ะพี่น้องทำไมวันนี้ช้าจังเลย นะครับ เออดังนั้นถ้าทำนะครับอเมริกาเนี่ยถอนกำลังออกจากตะวันออกกลาง นะครับหยุดแทรกแซง นะครับ แสดงจุดยืนมาเลยว่าชัดเจนว่าวันนี้ อเมริกาต้องการเป็น peacemaker ของจริงต้องการเป็นผู้สร้างสันติภาพจริงๆนะครับก็ควรจะต้องถอนกำลังออกครับจากตะวันออกกลางด้วย นะครับ อ่า วันนี้นะครับทำกำลังจะนัดคุยกับนัดคุยกับซาอุ แล้วการนัดคุยที่ซาอุนี่ครับเรื่องสันติภาพ สันติภาพในอะไรครับ ในยูเครน นะครับแล้วก็เรื่องกาซา ถ้างั้นก็ต้องนัดสีจิ้นผิงด้วย เพราะอะไรครับวันนี้โลกมีขัดแย้ง มันมีหลายพื้นที่มากก็เอาทั้งหมดของโลกนี้แหละครับ รวมทั้งความขัดแย้งระหว่าง จีนกับไต้หวัน อย่าลืมนะครับมติสหประชาชาติชัดเจนว่าสหประชาชาติสนับสนุนจีนเดียว แต่วันนี้สิ่งที่อเมริกากำลังทำกับไต้หวันคือครับ ยุแยงให้ไต้หวันแข็งข้อกับจีนใช่ไหมครับ เออดังนั้นอเมริกาก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องเชิญประธานาธิบดีไต้หวันแล้วก็ประธานาธิบดีสีเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วย เออใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ต้อง ถอนฐานทัพ ที่อยู่ในเอเชียไปทั้งหมด เออใช่ไหมเพราะอะไรฐานทัพในอเมริกาในเอเชียโอ้โหเพียบเลยครับทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่นทั้งฟิลิปปินส์ทั้งออสเตรเลีย เออ ทำไมก็ต้องถอนออกไป ก็นี่คือชัดเจนว่าอเมริกาจะ สร้างสันติภาพให้กับชาวโลกแล้วก็ให้ทุกคนหันมารวมกันเป็นหนึ่ง We are the world ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่จะทิ้งยูเครน เพื่อจะรวบรวมสรรพกำลัง จากนโยบายรัดเข็มขัด เพื่อจะมาเปิดสมรภูมิใหม่อันนี้ไม่ใช่ peacemaker อันนี้คือการลวงโลกครับ วันนี้อเมริกาเห็นไหมว่าตัดงบมหาศาลเพราะว่าทำพบแล้วว่า ตัวเลขการขาดดุลทางบัญชีแล้วก็หนี้ก้อนมหาศาลเนี่ยมันยากมากเลยที่อเมริกาจะไปต่อได้ และถ้าเกิดยังมีค่าใช้จ่ายที่เยอะแยะขนาดนี้มันไม่รอดหรอกครับ ทั้งจึงตัด ตัดงบประมาณทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในงบประมาณของ ซี ไอ เอ ใน ยู เอส เอ ไอ ด ใน การองค์กรอิสระ เอ็น จี โอ ทั้งหลายแหล่นะครับ นะแล้วก็ฐานทัพบางแห่งการช่วยเหลือยูเครนก็เช่นเดียวกันนี่คือการตัดค่าใช้จ่าย มันก็มองได้สองแบบว่าอเมริกา ต้องการที่จะ รัดเข็มขัด เพื่อเอาตัวเองให้รอด หรือเป็นการรวบรวมทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อจะไปเปิดศึกใหม่ เออนะครับนะ วันนี้นะถ้าเกิด เป็นอย่างที่ผมคิด นั่นคือความวุ่นวายของโลกยังไม่จบเพียงแค่ย้ายจุดเท่านั้นเอง ครับ อ่าวันนี้นะครับ การเสียยูเครนไปแล้วถ้าเกิดได้ตะวันออกกลางมายังไงก็คุ้มเพราะว่าอะไรครับตะวันออกกลางคือแหล่งพลังงานมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ในโลกใบนี้ เออแล้วถ้าเกิดว่าได้ตะวันออกกลางมา ก็จะได้ เป็นการตัดกำลังจีนด้วยเพราะจีนต้องพึ่งพาพลังงานจากตะวันออกกลาง ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับวันนี้ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์เราคิดกันดีๆนะว่า ทำจริงใจหรือว่าลวงโลก นะครับนะ แล้วถ้าเกิดอเมริกาเนี่ย วันนี้อย่าลืมว่าซาอุนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ากับอเมริกาเนี่ย ลึกๆก็ยังเคยเป็นคอหอยลูกกระเดือกกันอยู่ นะครับการสร้างละคร โดยการดึงซาอุเข้ามาร่วมในวงเจรจาเนี่ย นะไม่รู้ว่า มีแผนอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอเมริกาสามารถ ครอบครองตะวันออกกลางได้โอ้โหอเมริกาจะเป็นอะไรครับเป็นเจ้าโลกนะครับ เพราะอะไรเพราะมันถือพลังงานอยู่ในมือกลายเป็น dealer ยักษ์ใหญ่ของโลกเลยตอนนี้ นะการทิ้งยูเครนอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้ นะอย่าลืมว่าทรัมป์เองเนี่ยเป็นนักธุรกิจ การทำนักธุรกิจจะไม่ทำอะไรในที่เรื่องที่มันขาดทุนจะไม่ทำในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จะไม่ทำในเรื่องที่พ่ายแพ้ ถ้าจำเป็นจะต้องแพ้ก็ต้องแพ้ให้น้อยสุด ผมเลยมองว่า มันอาจจะเป็นแค่เกมของทรัมป์เท่านั้นเอง นะครับเราอย่าเพิ่งตื่นเต้นดีใจ นะครับถ้าทำแค่ทำแค่ในยูเครนก็ชัดเจนลวงโลกเพราะว่าต้องการจะสงวนทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อจะมาเป้าหมาย ที่ใดที่หนึ่ง แล้วผมก็เล็งว่า อเมริกาน่าจะเล็งตะวันออกกลาง เพราะน่าจะง่ายสุด ใช่ไหมน่าจะง่ายสุดนะถ้าสามารถครอง ดินแดนในตะวันออกกลางได้มีอิทธิพลเหนือตะวันออกกลางเนี่ยมันง่ายสุดเพราะว่าชาติที่แข็งแกร่งวันนี้ก็มีแค่ซาอุ กับ อิหร่าน นอกนั้น ไม่ได้มีศักยภาพมากมายแล้วนะซาอุจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนจะมีแสนยานุภาพนะแต่ว่าชีวิตของชาวซาอุไม่ใช่นักรบนะ ซาอุเป็นชาติคุณหนู อยู่กับความสุขสบายร่ำรวย นะไม่ได้เป็นชาติที่ มีการสู้รบอะไรเลยนะ นะแต่อาจจะมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกเท่านั้นเองนะแต่ในแง่ของ แสนยานุภาพทางทหารเนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นซาอุรบรากับใครนี่ใช่ไหม ดังนั้นในตะวันออกกลางยิงที่ ก้างชิ้นใหญ่ก็มีแค่อิหร่าน นะครับนั้นก็ลองดูว่าทรัมป์จะพลิกเกมนี้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือบทวิเคราะห์ของมาร์คพิทบูลในวันนี้นะครับ ก็ดูกันว่าเพราะว่าไอการวิเคราะห์ทางด้านอื่นก็ว่าไปหมดแล้วแต่เมื่อคืนใช่ไหมครับ อันนั้นก็แถมในตรงนี้ให้หน่อยนึง ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าจะผม ค่อนข้างมั่นใจว่าผมน่าจะเป็นคนแรกนะที่ คิดแบบนี้ นะ นะท้ายสุดนะครับผลประโยชน์โลก ทุกคนก็ทำเพื่อประเทศตัวเอง ไม่ได้มีความจริงใจสักเท่าไหร่หรอกครับ แล้วถ้าเกิดว่าอเมริกายอม นะครับ นะครับถอยออกจากการใช้แสนยานุภาพทางการทหาร เลิกแทรกแซงชาวบ้าน แล้วหันมาทำสงครามการค้าอย่างจริงจังอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะการทำสงครามการค้ามันเป็นเรื่องปกติของทุกชาติอยู่แล้วที่จะต้องปกป้องตัวเองปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง นะครับแล้วก็พยายามขายสินค้าแข่ง แล้วก็ต้องกีดกันสินค้าของคู่แข่งอันนี้มันเป็นหลักปกติครับไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่การไปลุกลานกันด้วยอาวุธอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมรับได้การลุกลานทางการค้าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าการรุกรานทางด้านการค้านี่คุณไม่ซื้อก็ได้ครับ เออแต่การรุกรานทางด้านอาวุธ ไม่ซื้อไม่ได้นะ เพราะจะใช้การบังคับการรุกรานทางอาวุธนี่คือการบังคับแต่การรุกรานทางการค้านี่นะมันเป็นเรื่อง ความสมัครใจ ดังนั้นถ้าอเมริกาจะมาเล่นเกมสงครามการค้าจะขึ้นกำแพงภาษีจะห้ามนำเข้าทำไปเลยครับไม่มีใครก็ว่าหรอกครับ อย่างน้อยคนอื่นยังมีโอกาส แต่ถ้าใช้ แสนยานุภาพมาลุยแบบนี้มัน ทำไม่ได้ นะวันนี้ยูเครนเนี่ยครับ มีทรัพยากรเยอะจริงแต่ว่า ดินแดนที่มี แร่ธรรมชาติเหล่านั้น ตกไปอยู่ในมือรัสเซียเรียบร้อยแล้วไง นี่คือเหตุผลว่าทำไมอเมริกาต้องถอย สู้ไปไม่คุ้มแล้ว ยิ่งลงลึกไปเท่าไหร่นะก็ ทรัพยากรที่จะให้ยูเครนนำมาใช้เป็นหนี้นะ นั่นคือการลงทุนใช้เงินอุดหนุนยูเครนเพื่อยูเครนเป็นหนี้หลังจากนั้นให้ยูเครนเอาทรัพยากรมาใช้หนี้ มันไม่ได้แล้วไงเพราะรัสเซียยึดไปหมดแล้ว นี่ไงถึงผมบอกว่าวันนี้การลงทุนในยูเครนมันไปต่อไม่ได้ มันแพ้แล้ว ดังนั้นมันคือการขาดทุนไงการขาดทุนคือหนึ่งรู้ว่าไม่ได้ก็ต้องรีบถอย จะดันต่อไปทำไมครับ ก็เห็นอยู่ว่าวันนี้พื้นที่ในการยึดครองที่รัสเซียยึดครองทั้งหมดมันคือแหล่งทรัพยากรของ ยูเครนทั้งสิ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นการเจรจาก็ตามเนี่ย หรือปล่อยสู้ต่อเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ยูเครนไม่มีทางที่จะหาเงินมาใช้หนี้ได้เพราะว่าไม่มีแหล่งทรัพยากรอยู่ในมือตัวเองเลย นะครับกางแผนที่ดูก็เห็นแล้วครับผมฉายดูวันก่อนแค่ว่าวันนี้นะพื้นที่ที่เป็นแหล่งทรัพยากรเนี่ยอยู่ในมืออยู่ในการดูคุ้มครองอยู่ในเขตนะครับของรัสเซียหมดแล้ว เออ นะ